ตัวแล้วว่าจ่ายให้ชาวนาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ก็คือเงินจากออมสินล็อตแรกก็ห้าหมื่นล้าน ล็อตสองสี่หมื่นล้านล่าสุดแห่งสองหมื่นล้านนะครับก็ มันก็เป็นภาระที่พวกผมจะต้องมาหาระดมหาเงินฝากเพื่อ หนึ่งก็คือเพื่อใช้จ่ายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันก็มันก็กระทบมาแล้วผมผมออกลงไปพื้นที่เนี่ยถามชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่า มันเป็นเอี้ยบอกว่าจะหาเงินจะได้ มันฝืดเคืองหมดเลยเนี่ยแต่ผมก็เชื่อมั่นว่า หลังจากที่เขาได้ฟังธรรมมาแล้วเนาะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนานาผ่านไปผมก็เชื่อมั่นว่า
ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาเด่นชัยนะครับ ที่ได้ มีโอกาสมาบรรยายเล็กน้อยในเรื่องของเทคนิคการบริหารการนะครับ แล้วก็แนะนำเรื่อง การบริหารทางการเงินนะครับ แล้วก็ ก็ถือโอกาสขอบคุณนะครับที่ได้ บริการตำรวจนะที่ได้ขึ้นไป นอกจากทำงานแล้วก็บางทีอาจจะไปตรวจไปอย่างเราไปพักที่ บนธนาคารนะครับ ก็ขอเราปรบมือกับท่านวิทยากรอีกครั้งนะครับ